วันนี้พาญาติโยมสาธุชนมากราบพระปืดเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำพระ วัด พระปราสาทแก้ว ปราสาทแก้วกำลัง เป็นพระพุทธรูป พระปืด วัดปราสาทแก้ว ที่กรมศิลป์มาอนุรักษ์ไว้
อ๋อจ้าเดี๋ยวกลับไปก่อนเด้อเดี๋ยวลูกพี่อยู่สุรินทร์ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
อันนี้เป็นพระปรางเก่าๆที่บรรจุพระพุทธรูปเรียกว่า พระปืดพระปืด เป็นอยู่ที่วัดปราสาทแก้ว ถ้าท่านใครแวะเวียนมาก็มาดูมาชมกัน